นนท์ชายหนุ่มจากกรุงเทพ ตัดสินใจกลับไปที่บ้านเกิดในต่างจังหวัด หลังจากที่คุณยายของเขาเสียชีวิต และทิ้งบ้านไม้สักทรงไทยเก่าแก่ไว้ให้เขาเพียงคนเดียว
บ้านหลังนี้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ท้ายสวนยาง บรรยากาศตอนกลางวันดูสงบและร่มรื่น แต่เมื่อตะวันลับขอบฟ้า ความมืดก็เข้ามาแทนที่ พร้อมกับความเงียบที่วังเวง ในคืนหนึ่ง ขณะที่นนท์กำลังนั่งทำงานอยู่จนดึก เขาได้ยินเสียงบางอย่าง เป็นเสียงสะอื้นเบาๆ เหมือนผู้หญิงกำลังร้องไห้ เสียงนั้นแว่วมาตามลมทำให้เขาไม่แน่ใจว่ามาจากทิศไหน เขาคิดว่าเป็นเสียงลมพัดยอดไม้ หรืออาจจะเป็นเสียงสัตว์กลางคืน จึงไม่ได้ใส่ใจอะไร ในคืนหนึ่ง เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก และดูเหมือนจะชัดเจนขึ้นทุกที มันเป็นเสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน และนนท์ก็เริ่มจับทิศทางของเสียงได้ มันดังมาจากหลังบ้าน บริเวณบ่อน้ำเก่า
บ่อน้ำนั้นเป็นบ่อก่ออิฐโบราณ ที่คุณยายเคยเล่าให้ฟังว่ามีมาตั้งแต่สมัยทวด ท่านสั่งห้ามทุกคนไม่ให้ไปยุ่งเด็ดขาด
นนท์ค่อยๆย่องเข้าไปใกล้บ่อน้ำเก่า เขาส่องไฟฉายไปที่บ่อ แต่เสียงร้องไห้กลับดังชัดเจน ราวกับว่ามีคนอยู่ในนั้น
ทันใดนั้นเอง เสียงร้องไห้ก็หยุดลง
นนท์พยายามส่องไฟไปทั่วๆบ่อ แต่ก็ไม่เจออะไร
ทันทีที่เขากำลังจะกลับ เสียงเหมือนคนร้องไห้ก็ดังขึ้นมาอีก พอเขาหันกลับไปดูที่บ่อ ก็พบว่า
ผีผู้หญิงโผล่ออกมาจากบ่อน้ำ นนท์วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต
เชี่ย มาผิดทาง
นนท์วิ่งมาจนถึงบ้าน เขาได้แต่นั่งคิดว่าเมื่อไหร่จะเช้า
เมื่อถึงตอนเช้า นนท์รีบไปหาป้าสีที่อยู่บ้านใกล้ๆ นนท์รีบเล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้ป้าสีฟัง
ป้าศรีเล่าให้ฟังว่า
เขาเล่าว่า บ่อน้ำนั้นมันมีมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยก่อน เมื่อก่อนมันเป็นบ้านคนรวย บ้านเจ้านายใหญ่ มีลูกน้องคนรับใช้เยอะ จนมาวันหนึ่ง ของมีค่าของเจ้านายนั่นหายไป คนรับใช้คนหนึ่งก็มาบอกเจ้านายว่า มีคนรับใช้ผู้หญิงขโมยไป เจ้านายก็สั่งลูกน้องให้ไปเค้นหาความจริงกับคนใช้ผู้หญิงนั่น แต่สาวใช้คนนั้นเขาไม่ได้เป็นคนเอาไป เจ้านายก็เลยยิ่งโมโห ก็เลยสั่งให้คนงานผู้ชาย จับสาวใช้คนนั้น โยนลงไปในบ่อ เรื่องมันก็เป็นมาอย่างนี้แหละ
นนท์ได้ยินเรื่องราวนี้ ก็นึกสงสารสาวใช้คนนั้น
นนท์ตัดสินใจนิมนต์พระให้มาทำพิธีสวดส่งวิญญาณ ให้ผีในบ่อน้ำได้ไปสู่สุคติ หลังจากวันนั้น ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงร่ำไห้ในบ่อน้ำนั้นอีกเลย